สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทบทวนนะคะ การสร้างภาพเคลื่อนไหวด้วยเทคนิค Shape Tween นะคะ เหมือนที่เราเรียนในห้องเรียนกันไปแล้ว นะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้ โดยเริ่มนะคะจากการเลือกไฟล์ New ขึ้นมาก่อน นะคะ กดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะจะได้หน้า New Document ขึ้นมา ให้เรากดโอเค จะได้หน้านะคะ stage ขึ้นมาแบบนี้นะเราเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ 100% นะคะ ให้เป็น Fit in Window แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาวาดรูปวงกลมกัน เราก็เลือกสี นะคะ สำหรับ วงกลมของเรา จากนั้นนะคะให้กดตัว O ที่แป้นพิมพ์ เพื่อเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Oval Tool หรือเครื่องมือสำหรับการวาดรูปวงกลมค่ะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วาดรูปวงกลมขึ้นมา 1 รูปแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้มาดูที่เฟรมที่ 20 ของ layer 1 ก็คือเฟรมนี้นะคะ คลิกเลือกเฟรมที่ 20 จากนั้นคลิกขวาค่ะ เลือก Insert Keyframe กด 1 ครั้งค่ะ เราจะได้ layer ที่มีหน้าตาแบบนี้ เฟรมและ layer แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกที่ รูปวงกลม จากนั้นคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก Cut เพื่อตัดรูปวงกลมออกไปค่ะ เราจะได้เฟรมเปล่าๆที่ยังไม่มีวัตถุแบบนี้นะคะ ในเฟรมที่ 20 จากนั้นเราจะวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้กดตัว R ที่แป้นพิมพ์ เพื่อเลือกรูปร่างเลือกเครื่องมือสำหรับการวาดรูปร่างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เปลี่ยนสีสักนิดนึงนะคะ เป็นสี อะไรก็ได้ จากนั้น ก็วาดรูปค่ะ คลิกลากวาดรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูปแบบนี้ จากนั้นนะคะให้นักเรียนเลือกนะคะเครื่องมือ selection tool นะคะ หรือเลือกตัว V ที่แป้นพิมพ์ค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็ให้กลับไปเลือกที่เฟรมที่ 1 ก็คืออันนี้ นะเฟรมที่ 1 คลิกขวาที่เฟรมที่ 1 ค่ะ แล้วเลือก create shape tween กด 1 ครั้งค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ ไอ้ตรงเฟรมเนี่ยนะคะ มันจะรวมกันนะคะ เป็นสีเขียวแล้วก็มีรูปลูกศรแบบนี้ หมายความว่าเราทำการ Shape Tween หรือว่าเปลี่ยนรูปร่างให้กับ วัตถุของเราแล้วนะคะ นักเรียนลองทดสอบผลลัพธ์นะคะ โดยการกดปุ่ม Enter ที่คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ไปที่ไฟล์ Save นะคะ Save ชื่อเป็นชื่อ Shape Tween นะคะ แล้วก็ตามด้วย dash แล้วก็ตามด้วยเลขที่ จากนั้นตามด้วยชื่อค่ะ กด Save ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ